สวัสดีครับกับสมาชิกเปิดช่องทางรวยนำโชคนะครับ วันนี้เรามาพบกับตัวเลขดีๆอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ คำเตือน วิดีโอจัดทำขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายและการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคครับ วันนี้ตัวเลขเราจะมาหา สูตรจับของล่างของรัฐบาล เป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขออนุญาตปิดนะครับ จะได้ไม่งงครับ ทีละขั้นตอน ก็คือ ผมย้อนไป1 2 3 4 5 5 งวด งวดที่1ก็คือวันที่1เดือน2 66นะครับ เราหาเลขล่างของรัฐบาล เลขล่างรัฐบาลอยู่92ครับ เรามาดูวิธีคิด อันนี้ครับ อันนี้92เป็นโจทย์นะครับ เราเอา อันนี้เลขหน้า3ตัวครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็เลขท้าย3ตัวครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ เราเอาเลขท้าย ครั้งที่2เอาท้ายก็คือเอา64 64มาบวกกัน6กับ4บวกกันได้10 10เราใส่0ก็คือใส่0ใส่0ลงไปครับ0แล้วเราก็เดินหน้า ตามลูกศรนะฮะเดินหน้าไป1แต้ม ก็บวก1แต้มก็เท่ากับเป็น1 0แล้วไป1หลังจากนั้นเราลบไป1แต้มก็จาก0แล้วก็มา9มา8โอเคไม่งงนะครับ แล้วก็มาดูผล ของงวดต่อมาที่ออกนะครับ ออกต่อมานี่เป็น80นะครับรางวัลที่1ออก590417ข้างล่างรัฐบาลออก80มีไหมครับ8นี่ครับมีนะครับ ถูกนะครับ0 0มีนะครับ ถูกนะครับ ต่อมา รัฐบาลออกรางวัลที่1ออก590417ข้างล่าง80เราตั้งโจทย์เหมือนกัน เราเอา เลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครับ เอา7กับ7มาบวกกัน7บวก7เป็น14 14เรามาใส่4ตรงนี้เลยครับ4แล้วก็บวกไป1เป็น5ส่วนอันนี้นับถอยหลังนะครับ 4แล้ว3แล้วก็2นะครับ จะได้ทั้งหมด4ตัวนะครับ เรามาดูกัน ว่ารัฐบาลออกอะไร รัฐบาลออกล่างออก55นะครับ55นี่ครับ55ถูกนะครับ ถูกนะครับถูกนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา เรามาตั้งโจทย์คิดเหมือนกัน เอา8 4เอามาบวกกัน เป็น12ก็ใส่2ลงไปครับ บวกเช่นเคยบวก1เป็น3แล้วก็นับถอยหลังไป2ละ1แล้วก็0โอเคเรามาดูกันครับ รัฐบาล รางวัลที่1 0 2 5 8 7 3นะครับข้างล่าง73โอเคมาดูกันครับ3มีไหมครับ3มีนะครับถูกนะครับ ถูกนะครับ7อันนี้7ไม่มีนะครับ ทุกอย่างมีผิดมีถูกนะครับ อันนี้มาตัวเดียวนะครับ มาตัวเดียวเป็นแนวทางนะครับมา1ตัว โอเคต่อมาครับ ตั้งโจทย์เหมือนเดิม เอาเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เหมือนเดิมครับ4บวก4 4บวก4เป็น8ใส่8ลงไปครับ8แล้วก็บวกไป1เป็น9จากนั้นลบ8แล้ว7 7แล้ว6โอเคนะครับเรามาดูกัน รางวัลที่1ออก087907รัฐบาลล่างออก99มีไหมครับ99มีครับ ถูกนะครับ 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 โอเคนะครับ ต่อมา เราตั้งโจทย์ครับ เอาเหมือนเดิมครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เอา9กับ0มาบวกกันได้9เรามาใส่ได้เลยครับ9แล้วก็บวกไป1 9แล้วเป็น0เป็น10นะครับก็คือใส่0ถ้านับถอยหลังไปครับ9แล้วก็8แล้วก็7นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่า ว่าวันที่ 16 เดือน 4/66 จะมา 7 มา 8 มา 9 หรือมา 0 ของรัฐบาล ล่างนะครับ โอเค พอเข้าใจนะครับ วิธีการคิดเป็นแค่แนวความคิดเฉยๆ ตามตัวเลขตามสถิติ โอเคนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางของหวยรัฐบาลเท่านั้น โอเคครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามกดถูกใจให้หน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจและก็ จะได้มีตัวเลข มาลงให้ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม